หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เกินร้อยครับ
ห้าสิบห้าสิบแล้วกันค่ะ
สามารถเข้ารอบได้แน่นอนครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
คงพอมีโอกาสอยู่บ้างครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ไม่ใช่มาในเวทีนี้เข้าใจป่ะ รู้จักเลือกเวทีป่ะ
เราจำลองเหตุการณ์ค่ะแบบอยากให้
สนุกตรงไหน
สนุกไหมคำถามกรรมการสนุกไหม
คืออยากให้แบบว่าสนุก
สนุกไหม
ผมแนะนำว่าคุณอาจจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะ อาจจะเป็น เอ อาร์ ถ่ายรูปขยะแล้วก็ให้พอเก็บขยะหมดก็เห็นว่ามันสะอาดยังไง
ถ้าเด็กไปเล่นเนี่ยหมายว่าคุณจะปลูกฝังให้เด็กเนี่ยเป็นคนโกงตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มันตรงไหน เพราะว่าเราจะมีพริตตี้ที่เป็นคนไทย
ไม่เข้าท่าเลยแนวความคิดเนี่ยดี ผมอ่านเนี่ยสุดท้ายมาผมรู้เลยว่านี่มันเกิดแน่นอน
S เท่ากับ ยู ที บวก สี่ หนึ่ง สอง จี ที square เนี่ย สูตรง่ายๆ แค่นี้คุณน่าจะเขียนได้นะ
เวลาคุณพูดสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็น how อ่ะแผนการตลาดมันต้องมี how to ด้วยไง
ผมไม่เห็นความพร้อมในทางเทคนิคที่จะทำเกมได้ขึ้น
วันนี้ผมชื่นชมในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะ คือคิดอะไรที่มีความเป็นวัฒนธรรมสูง
เกมคุณเป็น สอง ดี หรือ สาม ดี
สอง ดี ครับ
แล้วคุณจะมา train ด้าน สาม ดี ทำไมมัน Tower Defense ตรงไหน Tower ที่จะมา Defense
ก็คือสร้างทหารมาแบบโจมตี
มันไม่ใช่ Tower Defense ไงมันก็เกม อาร์ ที เอส ปกติ
ผมอุตส่าห์บอกแล้วว่าคุณเป็นคนแรกที่มานั่งแล้วมาอ่านไม่ใช่ present คุณก็ยังนั่งและอ่านอยู่นั่นเอง แล้วคุณมีหมาป่ามีอะไรมันสดใสบ้าอะไรขย้ำกันเลือดสาดนะตกลงคุณจะขายอะไรขายความโหดหรือขายความสดใส จบแล้วต้องการจะทำเกมอะไรหรือเปล่าหรือทำเล่นๆคุณมีคุณคิดว่าคุณจะมี career opportunity ทางเกมหรือเปล่า แล้วหัวหน้าก็พูดเสียงดังเลยนะ ยังจะมาขู่กรรมการนะเสียงเนี่ยเออ เด็กเล่นหลักคุณห้ามหรือเปล่า
เด็กเล่นเนี่ยเราเชื่อว่า
ไม่คุณห้ามเด็กเล่นหรือเปล่า
ไม่ได้ห้ามค่ะ
เอาไม่ได้ห้ามแล้วถ้าเล่นเยอะทำไงล่ะ
ถ้าเล่นเยอะ
และโดยธรรมชาติเนี่ยเด็กเล่นน้อยกับเด็กเล่นมากกับผู้ใหญ่